สวัสดีครับวันนี้นะครับมาดู เปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง NX ห้าร้อย กับ Transalp นะครับ พิกัด ห้าร้อย ซีซี กับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับใครตัวเล็กใครตัวใหญ่นะครับ ดูเปรียบเทียบกันนะฮะ นี่เป็นชุดที่ ใส่ปี๊บทั้งคู่นะครับ ซึ่ง ความใหญ่โต ดูจากด้านหลังครับ เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆนะครับ มันก็ไม่ได้ใหญ่กว่ากันมากแล้วก็ ไม่ได้เล็ก ไป เสียเลยทีเดียวนะครับ ก็ดูมีมิติทั้งสองคันนะครับ ส่วนสเปคทั้งสองคันนั้นไปหาดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับว่า มีอะไรที่ แตกต่างกันบ้าง แต่ที่แน่ๆคือราคานะครับคันหนึ่งสองแสนสองหมื่น เจ็ดพันนะครับไม่รู้ราคาลงหรือยัง อีกคันหนึ่งก็เกือบสี่แสนนะครับสามแสนกว่า เนี่ยครับ ส่วนดีไซน์อะไรก็เปรียบเทียบกันดูวันนี้ ผมมาเปรียบเทียบให้ดูถึง พิกัดถึงขนาดนะครับ มันก็ ไม่ได้ใหญ่กว่ากันมากนะครับแต่มันมีให้เห็นว่ามันมีความใหญ่ต่างกันนะครับ ถ้าดูฝั่งนี้ มันก็จะดูว่า Transalp มันมันใหญ่กว่า นิดนึงนะครับ แต่ถ้ามาดูอีกฝั่งหนึ่ง ถ้ามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ NX ห้าร้อย มันก็ไม่ได้เล็กนะครับ เนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆนะครับ อันนี้คือแต่งเต็มทั้งสองคันนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูว่า พอเปรียบเทียบกันแล้ว มัน ใหญ่โตกันแค่ไหนนะครับแต่ที่แน่ๆที่ต่างกันก็คือราคานะครับคันหนึ่งสองแสนสองอีกคันหนึ่งประมาณสามแสนแปดนะครับอันนี้ไม่ชัวร์ราคานะครับจำจำได้คร่าวๆนะครับ